สภาพพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าห้วยสำราญซึ่งตั้งอยู่รอยต่ออำเภอวังหินและอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษต้นไม้บางส่วนถูกตัดและมีการปรับสภาพพื้นที่เพื่อเตรียมก่อสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมของวัดป่าพิมลมังคลารามตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบผืนป่าแห่งนี้เพราะมองว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าชุมชนที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกัน ต้นไม้ที่ถูกตัดดินที่ถูกขุดให้เป็นลักษณะคล้ายคลองกลางป่าโดยมีการนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าไปปรับสภาพพื้นที่ทำให้ชาวบ้านต้องการให้มีการตรวจสอบการเข้าไปใช้ประโยชน์พื้นที่ของทางวัดว่าถูกต้องหรือไม่เพราะที่ผ่านมาป่าแห่งนี้ชาวบ้านในอำเภอวังหินและอำเภออุทุมพรพิสัยใช้ประโยชน์ในการหาของป่าและเป็นสถานที่เลี้ยงสัตว์เพราะมีความอุดมสมบูรณ์และอยู่ใกล้แหล่งน้ำ
มันเป็นการที่มาทำให้เกิดความเสียหายทางธรรมชาติ ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ อยากจะคงไว้ ครับเป็นแหล่งที่พี่น้องเราเนี่ยทำมาหากินโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้หน้าฝนเริ่มมีความสมบูรณ์ทางเห็ด นะฮะต้นไม้ก็อยากให้อึมครึ้มเหมือนเดิม อยากต้องการความชุ่มชื้นครับ ไม่อยากให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมาเข้าครองเป็นเจ้าของ มีกรรมสิทธิ์อย่างนั้นคงไม่ได้ไม่ยอมนะฮะ
ลำห้วยสำราญที่ทอดยาวกั้นผืนป่ารอยต่ออำเภอวังหินและอำเภออุทุมพรพิสัยทำให้เมื่อมีการแผ้วถางป่าเพื่อก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมชาวบ้านที่อยู่ใกล้แนวเขตป่าในฝั่งอำเภอวังหินไม่เห็นด้วยเพราะต้องการให้คงสภาพพื้นที่ป่าเอาไว้ส่วนชาวบ้านในอำเภออุทุมพรพิสัยและอยู่ในพื้นที่วัดพิมลมังคลารามบอกว่าชาวบ้านรับทราบว่าจะมีการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมและมีการทำประชาคมแล้วแต่เมื่อเกิดกรณีพิพาทก็ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตอนนี้ทางคือขอความร่วมมือจากทางวัดนี่ชะลอเรื่องนี้ก่อน นะครับเพื่อเราจะใช้เวลาในตอนที่เราชะลอกันนี้นี่นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริง แล้วก็ส่วนที่เราจะได้จะเสียจากที่ตรงนี้นะครับเพราะว่า ในหลายครั้งที่เราไม่มีบุคคลไม่มีวัดไม่มีอะไรเข้ามาแทรกอยู่ตรงนี้การทำลายป่ามันจะมีมาก พอมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะมีไม้เก่าไม้ใหม่แซมกันขึ้นมาแต่ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเริ่มทำให้เรามองเห็นแล้วว่าป่ามันเริ่มกลับคืนมา
ข้อพิพาทการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าของชาวบ้าน2อำเภอทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ป่าที่เป็นข้อพิพาทอยู่ในแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าห้วยสำราญแปลง4แต่ยังมีข้อถกเถียงถึงแนวป่าว่าอยู่ในเขตอำเภอวังหินหรืออำเภออุทุมพรพิสัย ทำให้เจ้าหน้าที่ระงับการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมไว้ชั่วคราวพร้อมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านสองพื้นที่เพื่อหาทางออกร่วมกัน
อำเภอสองอำเภอจะตรวจสอบเองว่าแนวเขตเป็นอย่างไรแล้วก็จะแจ้งไป เนาะ ซึ่งหากว่า ไม่ยุติก็อาจจะมีข้ามการดับจังหวัดหรือเปลี่ยนแปลงแนวเขตอะไรก็ได้ มันทำได้อยู่แล้วแต่ขั้นตอนนี้มันยากส่วนใหญ่ก็จะเข้าอกเข้าใจในการภายหลังนั่นแหละ ประเด็นที่สองก็คือเพื่อให้เกิดความสบายใจเนี่ย ก็ให้ หยุดการกระทำต่างๆลงในพื้นที่ตรงนั้นเนาะส่วนวัดเนี่ย ในกรณีของวัดเนี่ยเนาะ คือถ้าหยุดแล้วก็ไม้ก็ให้มันขึ้นตามธรรมชาติของมันไม่กี่ปีมันก็เต็มพื้นที่เหมือนเดิมแหละ
พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและป่าห้วยสำราญแปลง4จากข้อมูลพบว่าวัดพิมลมังคลารามได้ยื่นขอใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าจำนวน 15 ไร่เพื่อก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมต่อสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 แต่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาแต่กลับมีการเข้าไปปรับสภาพพื้นที่และตัดต้นไม้จนสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบพื้นที่ป่าซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ระบุว่าต้องรอให้ฝ่ายปกครองของทั้งสองอำเภอพิจารณาแนวเขตการปกครองเพื่อประกอบการพิจารณาแนวเขตของป่าไม้และการใช้ประโยชน์อีกครั้งพจนี ใสกระจ่าง ThaiPBS รายงาน